ถึงเวลาที่เราจะฝึกกายฝึกจิต เจริญจิตตภาวนา เจริญอานาปานุสติ กำหนดลมหายใจเข้า พุทเข้าแล้วก็ให้รู้เข้า กำหนดลมหายใจโท ออกแล้วก็ให้รู้ออก พุทโธ อยู่กับกายกับจิตให้สงบสว่างไสว ปรับ ให้เข้าที่เข้าทาง ละความฟุ้งซ่าน ละความลังเลสงสัย ละปัญหาเรื่องราวออกจากกายจากจิตวางไปให้หมด เหลือแต่กรรมฐานวิปัสสนาภาวนาสมาธิ เพื่อจะเจริญจิตตภาวนาให้เกิดศีลสมาธิปัญญาให้สูงสุด พุทโธ อยู่กับกายกับจิตให้มันสงบสว่างไสวท่ามกลางของพุทโธนั่นแหละ พุทโธ น้อมเอาอากาลิโกคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเจริญ ศีลสมาธิปัญญาใส่กายใส่จิตที่มันสงบสว่างไสว นะ ให้ได้มากให้สูงสุด พุทโธเรากำลังอยู่กับพระพุทธเจ้า พุทโธเรากำลังอยู่กับผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน พุทโธเมื่อเราได้อุบัติเกิดมา เป็นลูกตถาคต เราก็จะต้องเจริญรอยตามพระพุทธศาสนาหามรรคผลนิพพานทางดับทุกข์พ้นทุกข์นั่นเอง เจริญจนกว่ากายจิตมันจะยอมสงบ ยอมตัดยอมปลงยอมวาง ละความทุกข์เศร้าหมองปัญหาเรื่องราวออกจากกายจากจิตอย่าง เต็มใจไม่ฝืนใจ นี่แหละ แล้วก็เต็มใจให้จิตบริสุทธิ์บริบูรณ์ ให้มันอิ่มทิพย์อิ่มบุญ ให้มันอิ่มในคำสอน ในพระพุทธศาสนาให้มันเกิดฌานเกิดศีลสมาธิปัญญา นี่ เพื่อเอาไว้เป็นหนทางดับทุกข์ เพื่อเป็นเสบียงเจริญรอยตามพระพุทธศาสนาเพื่อหามรรคผลนิพพานพ้นทุกข์นั่นเอง นี่แหละ เราก็จะต้องจิตตภาวนา พุทโธ อยู่กับผู้ตื่นจริงๆผู้แจ้งผู้เบิกบานจริงๆพุทโธ อยู่ใกล้พระตรัสรู้ธรรม นะได้อยู่ใกล้คำสอนของพระพุทธศาสนา ได้เป็นลูกของตถาคต ได้เป็นผู้เจริญรอยตามอากาลิโก นี่แหละเรียกว่าเอาคำสอนของพระพุทธศาสนา มาเจริญอย่างไม่ลังเลสงสัย เรียกว่าธรรมะ ไม่มีข้อลังเลสงสัย ธรรมะย่อมเป็นอากาลิโกนั่นเอง ต้องน้อมด้วยตน เห็นด้วยตนรู้ด้วยตน นี่แหละ เอาชนิดจนถึงเข้าให้ถึงโยธัมมังปัจจติ โสธัมมังปัจจติ เอาชนิดว่าบุคคลใด เห็นธรรม บุคคลนั้นย่อมเห็นตถาคต บุคคลใดเห็นตถาคต บุคคลนั้นย่อมเห็นพระองค์ท่านนั่นเอง นี่เรียกว่าโยธัมมังปัจจติโสธัมมังปัจจติ นี่ เจริญด้วยจิตกาย ให้มันเกิดขึ้นด้วยอิทัปปัตตา นี่แหละพิจารณาให้มันเป็นเช่นนี้นั่นเอง นี่ เรียกว่าอิทัปปัตตา เรียกว่าเป็นเช่นนี้นี่เอง นะไม่เป็นผู้ลังเลสงสัย ไม่เป็นผู้ข้องใจกับสิ่งใด เป็นผู้เข้าใจ ไปกับ อิทัปปัตตาจริงๆว่ามันเป็นเช่นนี้ นี่แหละ สมกับเป็นผู้ตัด ผู้ปลงผู้วาง นี่ เจริญขึ้นมาให้ได้เยอะๆเอาให้แน่นๆพิจารณาดูสัมผัสดูระลึกดู ว่าขณะนี้ เรากำลังฝึกกรรมฐานใช่ไหม เรากำลังฝึกวิปัสสนากรรมฐานภาวนาสมาธิใช่ไหม เมื่อเราฝึกเราก็จะเจริญรอยตามพระพุทธศาสนา อย่างแน่นหนาไม่ย่อท้อ นี่แหละ แม้แต่จะปวดก็รับรู้เมื่อยก็รับรู้เหน็บชาก็รับรู้ นะรับรู้แล้วก็วางไปเพราะจิตอยู่กับความว่าง จิตอยู่กับความสงบจิตอยู่กับความนิ่งความใส จิตอยู่กับเจริญจิตตภาวนาอยู่กับองค์ศีลสมาธิปัญญา เรียกว่าว่างอยู่กับบุญ ไม่ว่างอยู่กับทุกข์ นี่ ฉะนั้นแล้ว เจริญขึ้นไปเรื่อยๆ ให้มันอิ่มเอิบในทิพย์ในบุญในกุศล นี่ เอาชนิดให้มันดวงตาเห็นธรรม นี่แหละ สัมผัสขึ้นไประลึกขึ้นไป เจริญด้วยหิริโอตัปปะเจริญด้วยโสรัจจะ นะ ขึ้นไป เพื่อจะเข้าไปฝึกฝนดับสักยทิฏฐิ มานะทิฏฐิมิกิจกิจฉา นั่นละ เราจะละอวิชชาสำลอกออกจากกายจากจิต นี่ เรียกว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติสำลอกออกจากกองกิเลสนั่นเอง ให้มันเบาบางลง ถึงแม้เราไม่ถึงอรหันต์มรรคผลนิพพาน ชาติหน้าสันใดจะได้เกิดมาเจอทุกข์น้อยๆหน่อย นี่แหละ จะเป็นผู้มีขันติวิริยะจะเป็นผู้มีศรัทธาจาคะหิริโอตัปปะนี่ จะเป็นผู้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบุคคลที่มีจิตตภาวนานี่โอ้ยจิตมัน จะอยู่กับ บุญกับกุศลยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่หน้าบุดหน้าบึ้งหน้างอ นะไม่ ทำตัวกายจิตให้มันไปทุกข์มันไปเศร้ามันนะไปให้มันมองเป็นอยู่กับผู้เจริญไม่อยู่กับความเสื่อมนี่ ฝึกเห็นให้มันชัดๆแล้วก็พิจารณาดู นี่ พิจารณาดูเรื่องของมุตติรูปมุตตินามมันก็เป็นนามสมมุติทั้งสิ้น นี่แหละ สมมุติเป็นรูปเป็นนามเป็นเขาเป็นเรานะเป็นนู่นเป็นนี่ นะเพื่อสื่อสาร ให้รู้แล้วก็ดับไป วางไป เรียกว่าเกิดดับเกิดดับ แล้วก็พิจารณาจนกระทั่งมันแตกฉานแตกสิน ให้มันเห็นเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่แหละ บุคคลเห็นอนิจจัง ทุกขังเข้าสู่อนัตตาอย่างแจ่มแจ้งแล้ว มันก็เข้าถึงไตรลักษณ์เป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะไม่ยึดอัตตาตัวตนไม่ยึดเขายึดเรา นี่แหละเรียกว่าผู้ถึงไตรลักษณ์ ผู้เข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างทองแท้ นี่ มันก็จะสำลอกออกจากอวิชชาจะไม่ไปยึดมั่นถือมั่น สู้เป็นผู้ตัดผู้ปรงผู้วางมันเบา นั่น เอาจิตเอากายไปใส่บุญใส่กุศลยิ่งใส่ยิ่งเบา ทุกข์ยิ่งใส่มันก็ยิ่งหนัก นี่แหละเจริญจิตตภาวนาให้ มันได้ประโยชน์ให้สูงสุดในชีวิตของเรา เมื่อเรามาฝึกแล้วเราจะได้ไม่เสียเวลากัน ทำมากไม่ได้มากก็ได้น้อยติดตัวกลับบ้านไปให้ได้ อย่างน้อยเป็นยากระใสก็ยังดี ไปเจอความมืดมนชีวิตในที่ไหน มันเห็นหนทางลิบหลีลิบหลีมันก็จะชื่นใจ นี่เรียกว่ายากระใส นี่นี่แหละ ดีกว่าไปหลงหนทางมืดมนหาความสว่างหาความลิบหลีไม่เจอ เจอแค่ลิบหลีก็ชื่นใจแล้วเรียกว่าได้เป็นยากระใส นี่จะได้เป็นแรงบันดาลกายบันดาลใจ เจริญจิตตภาวนา นะ ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวของเราฝึกฝนกันแน่นๆพิจารณาให้ดีๆนะ ดูวาระของจิต อารมณ์จิตจริตใจของเรา เวลานี้อยู่ข้อไหน นี่ ก็ยกข้อนั่นแหละมาพึงประพฤติปฏิบัติ นี่แหละ ดูอยู่ที่อารมณ์จิต บางทีอารมณ์ของแต่ละคนมันมีความชอบไม่เหมือนกัน นี่แหละ เราก็ต้องดูอารมณ์จิตจริตใจเรา ถูกในข้อไหนก็ภาวนาข้อนั้น นะเป็น อานาปานุสติ นะ เอามาเป็นองค์แทน ในแรงบันดาลใจเอามาเป็นเครื่องหมายเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจ นี่แหละ ชอบกิริยาบถของพระพุทธศาสนาในรูปไหนแบบไหนก็เอาอันนั้นนะมาเป็นอารมณ์ นี่ ในของข้ออารมณ์เป็นอานาปานุสติเอามาเป็นพุทโธก็ได้ เป็นอะไรก็ได้หายใจเข้ารู้ออกรู้ก็ได้นั่งนอนเดินยืนยกหนอย่างหนอได้ทั้งนั้นนี่แหละ ฉะนั้น มาเรียกว่า หนทางของกรรมฐานมีสี่สิบอารมณ์สี่สิบกว่าอย่าง นะ ถ้าครบถ้วนหาไม่เจอหาไม่ได้ไม่เป็นไป ก็ไปหาพิสดารเหมือนพระธุดงค์นั่นแหละ ไหลตำรา นี่ ในของข้อ ไปอยู่กับการเป็นพิสดารนู่น นี่แหละ เรียกว่าไปอย่างพระธุดงค์เลย นี่ ออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าป่าเข้าลกหาวิเวก นะ ปิดวิเวกเข้าสู่เข้าสู่ป่าเข้าป่าช้าเข้าถ้ำเข้าเขา นะนั่นแหละ เรียกว่าปิดวิเวกนะหาโมกขธรรม นะ หาที่มันไร้ตำรานะ นี่คือในของข้อ เจริญขึ้นไปทุกขณะจิต หมั่นฝึกหมั่นฝน พระอาจารย์ก็จะหยุดสอนหยุดเทศหยุดพูดหยุดคุยไปสักครู่ใหญ่ ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวนได้ฝึกได้ผลด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง ตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทวนดู ว่าขณะนี้เรากำลังฝึกกรรมฐาน วิปัสสนาภาวนาสมาธิ ว่าจิตเรา สงบจริงไหม นิ่งจริงไหม ใสจริงไหม ได้น้อมเอาอากาลิโก เข้ามาสู่กายสู่จิตเอามาเจริญจิตตภาวนา มาเจริญศีลสมาธิปัญญาให้ได้มากที่สุด เหมือนเรากำลัง ตักบุญตักกุศล นั่นน่ะตักให้ได้มากที่สุด ให้บุญของเรามันอิ่มทิพย์อิ่มบุญให้มันเกิดฌานเกิดศีล ให้มันถึงได้ถึงอภิญญาฌานได้ยิ่งดีใหญ่เลยจะได้ปลอดภัยนะ นี่แหละ ถ้าไม่ได้อรหันต์มรรคผลนิพพาน ถ้าเกิดตายจากโลกมนุษย์มา ก็จะได้ไปบันเทิงอยู่ในโลกสวรรค์ ที่มันนานที่สุด เผลอๆก็ไม่ต้องลงมาเกิดเมืองโลกมนุษย์บรรลุธรรมอยู่เมืองเมืองสวรรค์ไปเลย จะได้ไม่ต้องกลับมาวุ่นวายอีกนะ แต่ถ้ายังกลับอยู่ก็จะได้มีบุญมีกุศล มาเกิดเป็นมนุษย์สมบัติ จะได้มาบันเทิงอยู่กับบุญกับกุศล จะได้ไม่ต้องไปหลงอยู่กับเป็นผู้โลภผู้โกรธผู้หลงกันอีก นี่แหละ เราก็ทวนดู ว่าเจตนาของเรา หามรรคผลนิพพานจริงไหม ทวนดูให้แน่นๆเอาให้แน่ๆจนกระทั่งจิตของเรามันพร้อมจะ เจริญจิตตภาวนาเห็นการเกิดเห็นการแก่การเจ็บการตายให้เป็นธรรมดา เห็นการเกิดทุกเรื่องทุกปัญหาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นความไม่เที่ยงแท้ จิตกายมันหลุดออกจากอวิชชาจิตจะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นจะไม่ไปยึดเขายึดเรา นี่แหละ จะปล่อยวางโลภะโทสะโมหะความโลภกดหลงออกจากกายจากจิต ให้มันสิ้นให้ได้มากที่สุดในชาตินี้ไม่ต้องไปรอชาติหน้าฉันใดให้มันเห็นกันชาตินี้เลย ถ้าชาตินี้ไม่ได้ไม่เห็นจะไปเอาชาติหน้าตรงไหนล่ะ โบราณเขาถึงบอกว่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้านั่น นี่คือในของเรื่อง ขุดในบ่อวันนี้แหละให้มันเห็นน้ำออกน้ำปรากฏขึ้นก็คือเกิดบุญเกิดกุศล ฉะนั้นแล้วก็เจริญ ตามรู้ตามดูรู้เท่าแห่งกองกิเลสนี่แหละทุกอย่างล้วนแต่ตั้งขึ้นมาก็ดับไป เห็นแต่การเกิดดับเกิดดับ ตั้งมาดับไปเกิดมาดับไปทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยงแท้ทุกอย่างล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะเมื่อเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณมันก็ไม่เที่ยง นะจะอิ่มจะหิวมันก็ไม่เที่ยงจะร้อนจะหนาวมันก็ไม่เที่ยงจะทุกข์จะสุขมันก็ไม่เที่ยง ตรงนี้ต่างหากล่ะเราต้องเข้าให้ถึงไตรลักษณ์ หลุดออกจากความยึดมั่นถือมั่น จิตมันหลุดออกจากความยึดมั่นถือมั่นออกจาก การยึดเขายึดเราสำหรับออกจากอวิชชาจิตมันก็เบา มันก็ไม่ต้องไปทุกข์ไปหนักไปเล่าร้อน ไปฟุ้งซ่านกับเรื่องใดให้มันมากนัก สมกับเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน เนี่ยเป็นผู้เจริญรอยตาม พระพุทธศาสนาสมกับเป็นลูกตถาคตนั่นเอง นะทำเกิดให้ประโยชน์ขึ้นมา แล้วก็สัมผัสขึ้นมาให้เพียงพอ การฝึกสมาธิ ไม่ได้หมายความว่าฝึกแล้วก็ได้อย่างนั้นได้อย่างนี้บางทีวันแล้ววันอีกปีแล้วปีอีกบางทีมันก็ยังไม่ได้อะไร ได้แต่สะสมบุญกุศลไป กว่าบุญเราจะ พ้นทุกข์กว่าบุญเราจะแจ่มแจ้งในทุกข์กว่าบุญเราจะพิจารณาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตากว่าบุญเราจะละในโลภะโทสะโมหะโลภโกรธหลงจะตัดจะปลงจะวาง มันก็ยังต้องกินเวลานะ นี่ ไม่ใช่ใครนั่งสมาธิก็พ้นทุกข์เลยไม่ใช่ ฉะนั้นมันสะสมกันไป ได้บ้างไม่ได้บ้างดีบ้างเสียบ้างคุเขากันไป ทำดีกว่าไม่ทำได้เหมือนช้างกระทิบกระพริบหูก็ยังดีได้เหมือนงูแลบลิ้นแผลบๆก็ยังดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ลองฝึกกันดูทบทวนกันดูพิจารณาดู จะเอาข้อไหนก็ได้ จะเอาเรื่องของสุภกรรมฐานก็ได้ สุภกรรมฐาน ก็ฝึกตั้งแต่เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจโลมันนะขาทันตาเกสาก็พิจารณาเรื่องฟันเรื่องขนเรื่องเล็บกระดูกตับไตไส้พุง จนกว่ามันรุล่วงหลุดลุ่ยเห็นปฏิกูลเปื่อยเน่า นะ สิ้นไปดับไปไม่เหลืออะไร นี่แหละมันมันเห็นอยู่อย่างนั้นทุกอย่างดับไปสิ้นไป ทุกวันนี้เรียกว่าเราอยู่กับการเกิดดับเกิดดับ ตั้งมาก็ดับไปแม้แต่หิวแล้วมันก็ดับไปอิ่มแล้วมันก็ดับไป เนี่ยจริงๆแล้วคนเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอดเวลาแต่เรา รู้ไม่เท่าทันทุกข์ก็เลยไปอยู่ใต้อำนาจของทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละนี่คนรู้เท่าทันทุกข์แล้วมันจะไม่เป็นทุกข์นี่แหละ ฝึกกันขึ้นมาให้แน่นหนา นะเอากันให้ได้ ฝึกจนกระทั่ง เพียงพอสมควรแก่เวลาแล้ว ทีนี้ก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะต้องมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน ว่าบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิอยู่ในณขณะนี้เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วเราก็ขอแรงบันดาลกายบันดาลใจด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระศาสนามาเป็นเครื่องแรงบันดาลใจมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจนะมาเป็นพรเป็นศีลมาเป็นตัวดับทุกข์พ้นทุกข์มรรคผลนิพพานนั่นแหละแล้วก็ ขอแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นให้เต็มกายเต็มจิตนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ อิ่มทิพย์อิ่มบุญกันไปข้างหนึ่ง แล้วเราก็มาแผ่เมตตาอุทิศกุศลกัน ที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญทั้งหมดทั้งปวง ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ขออัญเชิญพระพุทธเจ้า ช่วยแผ่บุญแผ่กุศลส่วนที่เหลือของข้าพเจ้า ไปถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาและอาจารย์ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชังเจ้ากรรมนายเวร สัมปสัตว์ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีที่รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้เท่าถึงการก็ดีขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เทินแผ่ออกไป แล้วให้เกิดทิพย์เกิดบุญจริงๆให้อิ่มเอิบด้วยบุญด้วยกุศลให้บริสุทธิ์ด้วยทั้งกายทั้งใจทั้งวาจานี่แหละเป็นผู้ ปฏิบัติธรรมเป็นผู้สำลอกออกจากกองกิเลส สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขออวยพร ให้แก่ทุกรูปทุกนามและทุกพยานบารมีจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดสิ่งใดสมพรดังปรารถนานิพพานปัจจโยโหตุสุขังพลังเทิน
สาธุ
อ่าทีนี้เราก็จะมาล่ำลาพระพร้อมๆกันอีกทีหนึ่ง อ่า อืม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กราบ มาตาปิตุปัฏฐานังไมหังวันทามิ กราบ คุณครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังไมหังวันทา มิ กราบ
สาธุ